แฮ่สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาจากกับคุณรันนะครับ
แห่สะดุ มาที่ไหนพี่
เรามากันที่ร้านนี้เลย Breeze Café and Bar นะครับอยู่ในโซนของ
อ่าฮะ
Impact Lake Front นะครับริมทะเลสาบเมืองทอง วันนี้ผมจะพาคุณรันเขานะครับมาทานอาหารที่เป็นสไตล์ยุโรปฟิวชั่นกับอาหารไทยนะครับ ตอนนี้สั่งไว้ให้ละ
อืม
ห้า เมนู แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
ทีเด็ดที่นี่เลยใช่ไหมพี่อ่าโอเค
ที่เด็ดเลยเป็น signature เลย แล้วก็อีกเมนูหนึ่งจะเป็นพิซซ่า ทางถนัดคุณ
ผมมาถนัดแต่ผมอ่ะเคยได้ยินว่าร้านเนี้ยมันเป็นพิซซ่าที่ผมไม่ได้เคยทำไงมันเป็นสไตล์อิตาเลียนใช่ไหม
ใช่
หรืออะไรนะเขา
มันต้อง
นโปเลียน
เปลี่ยนไปสิแม่เป็นนักเรียนอิตาเลียนนะครับเตาถ่าน
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ ไปรู้จักกับพี่เชฟนะครับของเรา แล้วก็
ได้พี่
ตอนนี้เขาน่าจะเตรียมอาหารให้เราเสร็จละ ส่วนพิซซ่าเนี่ยคุณจะต้องไปบรรเลงร่วมกับพี่เชฟ
โอเคร้านเนี้ยผมไม่เคยมาแต่เดี๋ยวที่เนี่ยรู้ว่า Lakefront ตรงเนี้ย มันอยู่ในโซนของใกล้ๆกับตัว Impact ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวโซนใหม่ของเขาใช่ไหม Lakefront
อืมใช่
ใช่ไหม Impact Lakefront ตรงเนี้ย
แต่แต่ร้านเนี่ยเปิดมา สามสี่ ปีแล้ว
ใช่
ผมเคยมาทาน
แต่ผมมันไม่เคยแต่ผมมันถนัดเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวร้านแรกเนี่ยผมจะให้พี่อ้น
ผมเป็นเจ้าถิ่นก่อน
อ่าแนะนำร้าน Breeze Cafe and Bar
เดี๋ยวร้าน ร้านต่อไปที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นคุณนะ คุณจะต้องเลี้ยงผมนะ
ใช่ นี่ร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะอยู่ตรงนี้ไงพี่ร้านอุวาจิมะ
โอเค
เดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงเดี๋ยวพาไปกินมีอะไรอร่อยแล้วก็มีอีสานจิ้มจุ่มอีกร้านหนึ่ง
เสร็จแล้ว อ๋อ
อ่า
ใช่ใช่ตรงนี้มีสามร้าน
เดี๋ยวอีกสองร้านนี้เดี๋ยวผมแนะนำพี่เองอันนี้ผมถนัดผมมากินบ่อย
ได้ครับได้ได้ได้
ก่อนหนึ่งก็ไปร้านนี้ก่อนเลยไหม
ใช่เราเข้าไปหาเชฟก่อนเลย
โอเค ไป
ไปครับ อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เชฟแหม่มนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เชฟแหม่มจะเป็นคนอ่าทำอาหารให้เรารับประทานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่แหม่มช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟแหม่มนะคะ ชื่อจริงวรรณภาชัยสิทธิ์ค่ะ เป็นเชฟที่ดูแลอาหารให้พวกเราชิมในวันนี้นะคะ ที่ห้องอาหาร Breeze Café and Bar ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเชฟแหม่มก็จะพาคุณรันนะครับเข้าไปทำในส่วนของพิซซ่าเตาถ่านนะครับซึ่งมาเป็นพิซซ่าสไตล์นโปเลียนนะครับมาจากเมืองเมลเบิร์นประเทศอิตาลีเตาเนี่ย ห้าแสน
ค่ะ
ห้าแสนพี่น้อง
สดสดร้อน
นะครับก็จะเป็น ที่เดียวนะครับในเมืองทองเลยที่จะได้กินพิซซ่าเตาถ่านอย่างนี้นะครับที่เขาบอกว่าถ่านหินข้างล่างนี่ก็คือนำเข้ามาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ เออเราจะเป็นไม้เมเปิลที่สั่ง import มานะคะใช้กับ
อ๋อตัวไม้ที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเพื่อจะทำให้ตัวพิซซ่ามันหอมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ หอมค่ะ แล้วก็ได้ความร้อนที่คงที่
ได้ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงผมฝากน้องผมด้วยน้องผมเนี่ยเขาเคยไปทำพิซซ่ามาคุยโอ้โห
แต่
คุยจังเลยเดี๋ยวฝากไปด้วย
เดี๋ยวต้องมาแชร์กันแล้วต้องมาแชร์
ได้เลยครับได้เลยครับเชฟแหม่มโอเคครับเดี๋ยว
ได้ครับ โอเคครับ
ค่ะ
เข้าไปทำข้างใน
เชิญครับ
ได้ค่ะ
โอเค
เชิญ
เชิญ
ครับ
ตอนนี้นะครับเชฟก็ทำอาหารไว้ให้เราห้าอย่างแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลืออีกแค่หนึ่งอย่างที่เป็นพิซซ่าเตาถ่าน
ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้คุณรันกับพี่เชฟแหม่มไปทำด้วยกัน อืมนะครับ
อาหารห้าอย่างมีอะไรบ้างที่ทำไปตอนแรกครับพี่
เอ่อเรามีคุโรโบตะ pork rib นะคะหนึ่งอย่างเป็นเทมปุระเอ่อตาโก้
ครับ
นะคะ
บาโก้เทมปุระอ๋อ
แล้วก็เป็นเอ่อยำ ขา
ยำขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมัน
อ๋ออันนี้น่าจะอร่อยน่าจะอร่อย
ค่ะ
ซอยครับใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วก็
มีข้าวซอยอันหนึ่ง
ข้าวซอยสูตรที่แบบ ทานเมืองเหนือแล้วบอกว่าลืมไปมาทานที่นี่
อืม
รสชาติดีกว่า
อร่อย
ได้ feel มากกว่าค่ะ
นะครับ
ได้เลยครับเชฟ
แล้วก็
ค่ะ
พาปาเดพาสต้า
ค่ะแล้วก็ pappardelle พาสต้า
ตัวนี้เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อแล้วก็เป็น homemade พาสต้า
อืม homemade นี่คือทำมือเหรอครับ
ก็คือลักษณะเราขึ้นเส้นสดเอง
อืมเส้นสดเส้นสด
อ๋อทำเส้นสดทำเองทำเส้น
นะครับ
ใช่
ก็ตามนั้นที่เหลือพิซซ่าคุณจัดการมา
โอเคครับผม
ไปครับเชิญ
Let's go
ไปครับ
เราก็เริ่มจากไอ้แป้งนะคะ ความพิเศษของเราที่นี่ก็คือแป้ง
อันนี้หมักไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เราจะหมักขึ้นทุกวันนะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ทำสดๆ เป็นแป้งสดที่ที่สูตรของที่นี่เลยนะคะ
อันนี้ก็คือแป้งนี่คือหมักเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับแล้วแล้วแล้วเชฟพี่แหม่มเอามา
ใช่ค่ะเราตี
ทำเป็นอย่างนี้คือขยาย
ใช่
เพื่อที่ให้มันเป็นขอบอะครับใช่ป่ะครับ
ใช่ให้มันเป็นขอบค่ะ
ผมผมว่าเคยเคยทำมาแหละแต่ผมเป็นสไตล์แบนๆเล็กๆยังไงครับอันนี้ผมอยากรู้ว่าสไตล์อิตาเลียนกับสเปนมันต่างกันใช่ไหมครับพี่
ก็เออโดยทั่วไปอ่ะมันก็จะคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าลักษณะการตีกันอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นสไตล์อิตาลีของเราเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ห้องอาหาร
ดูการทำแบบ smooth นุ่มนวลมากเลยครับพี่แหม่ม
เออ
ครับอืม เราต้องทำการอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่แหม่ม
การคลึงแป้งยืดแป้งอะค่ะให้เขามีความยืดหยุ่นค่ะ
ยืด อ๋อคลึงยืดใช่ไหมครับ อ๋อ
เพราะเวลาเราลงถาดเนี่ยคือแป้งเราต้องเสมอกัน
ครับ
เวลาเข้าเตาอบอ่ะจะได้สุกพร้อมๆกัน
อื มอ๋อนี่ยืด
แต่ ใช่
ครับ
แต่ความยากของเราก็คือทำยังไงไม่ให้มันขาด เพราะถ้าขาดปุ๊บเนี่ย
อ่า
ไอเวลาใส่ซอสใส่อะไรไปมันก็จะรั่ว
ครับผม
เออเพราะ
อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้วดึง
ดึงเสร็จ
ให้มันถาดใหญ่
ใช่
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่หน้า
จำเป็นไหมพี่แหม่มผมถามนี่ไอ้ตรงขอบเนี่ยต้องให้หนานิดนึง
ใช่ต้องหนา
แล้วตรงกลางบางเพื่อที่ใส่ใส่เครื่องไปมันจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มันได้สุกใช่ไหมตรงกลางเกี่ยวไหมครับ
ใช่ มันจะได้ ก็ดีไอ้คือขอบมันก็ต้องให้หนานิดนึงเพราะไม่งั้นเวลาดึงมันก็ดึงไม่ได้นะ
ใช่ไหม อ๋อ ได้ครับโอเคครับพี่แหม่มวันนี้จะทำหน้าอะไรให้ผมทานครับพี่
วันนี้เราจะทำ Parma ham นะคะความ
Parma ham ครับผม
ใช่ ความพิเศษของเมนูนี้เราจะใช้เห็ดทัฟเฟิลนะ
เห็ดทรัฟเฟิลอันนี้คือตัวเด็ดของเมนูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้ที่บอกว่าทีเด็ดคือเพราะว่าอะไรครับพี่
คือตัวทัฟเฟิลเนี่ยเป็นเห็ดที่หายากเนาะแล้วก็ค่อนข้างราคาสูงแต่เราก็กล้าเอามาลงในเมนูของเรา
อืมครับ ครับ
แล้วเมนูที่เราลงเนี่ยจะเห็นว่าราคาแพงแต่ว่าลูกค้าก็ชอบ แล้วก็เลือกสั่ง
อืม
ของเราบ่อยๆโดยโดยที่ไม่ได้มองว่า
แสดงว่าน่าอร่อย
เออ
คือคุณภาพของวัตถุดิบเรามันสูง
ละ ใช่ ถูกวัตถุดิบเราใช้อย่างดีนะคะ
ครับ อื ม อันนี้คือตัวเห็ดนะครับ
ใช่
อืม
แล้วเอ่อเห็ดสดที่เราใช้ก็เป็นแชมปิญอง
แชมปิญอง
เอ่อ ใช่เป็นของ
ครับผม
อันนี้ผมชอบมากคุณรันคุณรันใส่เยอะๆผมชอบผมชอบ
ฝรั่ง
อันนี้คือเห็ดสดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเรามาหั่นฝาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วแม่ก็โรย
มาสไลด์สไลด์ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แต่เราจะใส่สองครั้ง คือใส่แฮมลงไปด้วยนะคะ
ใส่แฮมอันนี้คือแฮม
Parma ham ค่ะ
Parma ham ครับอ๋อ แล้วก็โรยกระจายกระจายไปใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่คือ make sure ว่าเวลาตัดแล้วทุกท่านจะได้ได้ทานเนื้อ Parma ham เท่ากัน
อ๋อคือเฉลี่ยเราจะตัดกี่ชิ้นครับ
เฉลี่ยเฉลี่ย ตัดแปะ
ถาดหนึ่งของเราแปดอ๋อ โอเคครับ ตัดแปดชิ้น ผมก็เคยไปทำของสไตล์สเปนเขาจะอบแผ่นนี้มาก่อนบางๆมาก่อนให้มันร้อนๆแล้วก็มาโรยหน้าแล้วก็ไปอบอีกทีหนึ่งพี่แต่ของเราคือ
อ๋อ
ทีเดียวเลยเดี๋ยวอบ
ทีเดียว
เตาถ่านทีเดียวเลยถูกไหมครับ
ค่ะ อันนั้นก็จะทำเหมือนแป้งให้มันสุกครึ่งหนึ่งก่อน
อืม อ่าใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะใส่เอ่อ มะเขือที่เราผัดไว้แล้ว
มะเขือ อันนี้คือมะเขืออะไรครับ
มะเขือเชอรี่เราเนี่ยแหละค่ะ
มะเขือเชอรี่อืม
แล้วก็ผัดกับเครื่องเทศให้มันหอมๆนิดนึง
เป็นมะเขือผัดเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ก็กระจายให้มันทั่วๆถึงครับเราตัดแปดชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ใส่ชีส
นี่ทีเด็ดครับชีส เราต้องโรยแบบว่า ไอ้
ให้มีสไตล์นิดนึง
ใช่ต้องมีสไตล์ครับของคนมีสตางค์ครับ
<laughs> จะ
ผมไม่เข้าใจเชฟชอบแบบนี้ครับมือขมุกขมุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันเป็นมันเป็น
ตอนเราเรียนนี่อาจารย์จะสอนมาทุกคนไหมครับเชฟ
คือพอทำแล้วมันเป็นเอง
อ๋อทำแล้วเป็นเอง
<laughs> มันมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อถ้าเกิดใครอยากทำกับข้าวอร่อยก็ต้องมืออย่างนี้นะครับสังเกตอ่าโอเค
ใช่ใช่ โอเค แบบนี้
คือโรยแบบทุ่มๆเลย
ใช่
ให้ปิดแฮมไปเลยตอนนี้ไม่เห็นแฮมแล้ว
ใช่
อ่าโอเคครับ เชฟอ่ากระจายทั่วๆโอเคครับในนี้ก็เหลือเข้าเตา
นิดหน่อย
เตาถ่านของเราเป็นไงวันนี้
นี่เสร็จแล้วจัดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นเรียบร้อยแล้วพร้อมอบเดี๋ยวผมจะให้เชฟเข้าไปอบ
อันนี้คือหน้าอะไรนะครับ
หน้า
ปาม่า
อ่ะเชฟ
ปาม่าแฮมค่ะ
ปาม่าแฮมอ่า
Parma ham โอ้เป็นเป็น
ซอสทัฟเฟิล
ซอสทัฟเฟิลด้วยมีเห็ดผมบอกแล้วให้ใส่เห็ดเยอะๆนี่ใส่ให้เยอะไหมเนี่ย
รู้เรื่องไหม เยอะดิพี่เดี๋ยวออกมาโรยเพิ่ม
ได้ที่ก็แค่เข้าเตาถ่าน
ก็นี่เดี๋ยวผมจะให้เชฟ เข้าเตาเตาถ่านนี่อบนานไหมครับเชฟ
ใช่ ใช้เวลา
อ่าเดี๋ยวให้เชฟ
อ่ะ
จัดการครับ
เชฟเลยครับ
อันนี้ก็จะเข้าเตาอบแล้วนะครับ ร้อนไหมครับเชฟ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ก็เราออก เออ
อ๋ออ่าโอเค
โอเคโอเค
นี่อ๋อ ไอพื้นตรงนี้มันเป็นเป็นเป็นอะไรครับอ๋อ
หินลาวา
ครับเป็นหินลาวาแต่ข้างในเราก็เป็นฟืนไม้
มาแบบ ใช่
ที่เราอบก็คือไม้ตัวนี้เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เอาเข้าไปอบใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาครับเวลาครับเชฟ
นี่เป็นไม้เมลเบิร์นจากออสเตรเลีย
คุณมาจากอิตาลี
ก็ก็ไม้มันมาจากออสเตรเลีย
เนี่ยคุณเอาอีกแล้ว
คุณจะเอาไม้สักจากอ่างทอง
ได้ได้ได้อันนี้แล้วเราต้องปิดไหมครับ
ไปไปต่อ
อ๋อไม่ต้องเหรอครับเราก็ดูอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอให้แป้งเขาเซตด้านล่างก่อนแล้วเราก็จะมีเอ่อ
อ๋อมีตัว
พายคอยขยับ
ขยับ
อ่า
อ๋อ
เริ่มขึ้นหก
เราใช้วิธีการอบอย่างนี้ นี่เลยก็จะมีคนคอยขยับนะครับ คือเราจะดูจากยังไงครับเชฟมันเริ่มรู้สึก
เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมพี่
เริ่มเดือดอ่าครับ
ค่ะพอเราอบเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องโรยน้ำมันที่ขอบขอบ
ครับ น้ำมันอะไรครับมะกอกกระเทียมอะครับ
น้ำมันกระเทียมน้ำมันกระเทียม จะหอมมาก เออ
อ๋อน้ำมันกระเทียมไม่ใช่น้ำมันมะกอก
ใช่น้ำมันกระเทียม
ก็โอเคครับผมคุณอ้นผมทำเรียบร้อย
ไหนขอเข้ามาดูด้วยคนสิ
นี่
อันนี้เป็นเมนูที่ผม request มากๆชอบ
ใช่พิซซ่า
ชอบกิน
ชอบกินเห็ด
พิซซ่าผมเรียบร้อย
สวยงามเชฟนี่
จาก
น้องผมเขาช่วยเชฟทำไหมครับเนี่ย
เตาเลย
อ๋อเขา
ช่วยป่นไปเรื่อยเชฟ
เขาช่วยให้กำลังใจ
สรุปก็คือคุณก็เข้ามาป่วนเชฟ
ช่วยทำ
ใช่
เหมือนเดิม
ใช่อันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปชิมกัน
ได้
กับเมนูทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะด้วยที่เชฟพี่แหม่มทำไว้ให้เราดู
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณเชฟมากครับที่
นะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันทีนี้ ได้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชฟเดี๋ยวเราไปชิมกัน
เข้ามาป่วนนี้นะ
แน่
เรียบร้อยครับวันนี้สำหรับอาหารทั้งหกเมนูของ Breeze Cafe and Bar นะครับก็จะเป็น signature ของทางร้านโดยเฉพาะนี่เลยพิซซ่าที่คุณไปทำมานโปเลียนสไตล์นโปเลียนเนี่ยรอบที่แล้วผมมาผมไม่ได้ทานแล้วเนี่ย
ทีเด็ดทีเด็ด อืม ใช่เพราะเชฟแหม่มบอกว่าทีเด็ดเลยที่นี่เพราะว่าเตาถ่านเขาบอกว่าสั่งตรงมาจากอิตาลีเชฟออสเตรเลียเลยนะพี่เป็นคน train เชฟแหม่มมาอีกทีนึง
อืมนอกนอกนั้นเนี่ยผมผมจะให้คุณชิมเพราะว่าผมเคยมาแล้ว
ผมก็เลยโอเคต้องลองไง จริงไหมเนี่ยเอ้ย
นะครับก็ ก็จะมีข้าวซอยไก่
เรื่องของเรื่องเนี่ย
อันนี้อันนี้ไก่เนี่ยมาจากตุรกี
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หยอกหยอก
เชฟเขาบอกว่าเป็นไก่ออร์แกนิกมาจากทางเหนือนะ
เชียงรายเชียงราย
เชียงรายนะเออ
หยอกหยอกผมหยอกผมหยอกผมหยอกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นซี่โครงหมูคุโรบุตะนะครับก็ถ้าตามชื่อเมนูเลยก็จะเป็นคุโรบุตะ
แม่ ไม่อันเนี้ยเดี๋ยวก่อน อ่ะ
pork rib pork คลับ
ออกลิฟ
pork rib มาพลาดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคุโรบุตะ pork rib นะครับเป็นซี่โครงหมูดำ
ซี่โครงอืม
แพงกว่าปกติ
ดูแล้วมันคล้ายๆผมเคยกินซี่โครงแกะเคยปะมาทรงคล้ายกันเลยนะ
แต่อันนี้เป็นหมูดำนี่เราสั่งมาจาก
เป็นหมูดำนะคุโรบุตะด้วย
ออสเตรเลียเหมือนกัน เชื่อไหมเชื่อผมไหม
พูดง่ายๆว่า เชื่อเพราะว่าเชฟเขาบอกว่าเชฟแหม่มบอกว่าที่อย่างทุกอย่างที่เนี่ยพวก เขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบทั้งทั้งทั้งหลายเนี่ย
วัตถุดิบ ครับ
เชฟแบบเป็นคนเชฟออสเตรเลียเป็นคนคัดเข้ามา
เขาเลือกเขาเลือกเอาของดีๆเข้ามาในราคาคนไทยอ่ะสามารถเข้ามารับประทานได้
อ่า อืมใช่ใช่พี่
คือถ้าไม่ติดว่ารอบที่แล้วผมตังหมดเนี่ยผมได้กินไปแล้ว
คุณก็พูดเกินไปพี่เอาใหม่เออมากับใครดีกว่า
เอาข้ามไปข้ามไป
เออ ตัดนะ
อ่ะเมนูต่อไป
อันเนี้ย
เมนูต่อไปตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ
เนี่ยผมดู ชอบมากเลยเนี่ยดูแล้ว
ยำขาหมู
ยำขาหมู
ทอด
อื
ต้องทอดด้วยนะเพราะถ้าไม่ทอดมันจะไม่กรอบ
ม ใช่ ผมชอบเลยอยากกินเนี่ยเนี่ยดอกไม้เนี่ยพี่เชฟบอกว่ากินได้ด้วยดอกไม้
อ่ะ งั้นอันนี้ผมให้คุณ
ใช่ไหม
เดี๋ยวคุณกินนี้เดี๋ยวผมกินขาหมูทอดเอง
อ่ะได้ <laughs> เชฟบอกว่ามันคือการกินแบบ mix เป็นเป็นการ
อ๋อ อันนี้กินได้จริง
กินได้จริงก็เชฟเมื่อกี้เชฟแม่บอกผมว่าเขาเรียกว่าอะไร
เยี่ยมไปเลย
fusion fusion
ครับเป็นอาหารฟิวชั่นถูกต้องถูกต้องทุกอย่างจะเป็นฟิวชั่นหมดเพื่อแบบ
อ่าสไตล์นานาชาติอะไรมาอย่างเงี้ยเออ
เวลาคนไทยกินจะได้ถูกปากอ่ะ
กินกันได้ ตอนแรกผมก็นึกว่าเชฟเขาประดับมานะแต่เชฟบอกกินได้นะ
เมนูถัดไป
อ่า
อันนี้
อ่ะอะไรพี่
แอบไปส่องมาเหมือนกันตอนกำลังม้วนๆ เป็นทาโก้นะครับปลาเทมปุระ
อะไร เทมปุระใช่
ใช่
อันนี้ผมไปดูเชฟทำมา
ส่วนอันนี้ส่วนอันนี้เป็นของผม
อ่า อันเนี้ยใช่ผมกำลังจะบอกว่าอันเนี้ยผมเห็นมันเป็นเนื้อใช่ไหม
ของผม ใช่เป็นเนื้อที่สั่งนำเข้ามาอีกแล้วนะครับของจริง
อ่า อืมใช่ใช่ใช่เออ
ของจริงนะครับ
เมื่อกี้เห็นเชฟบอกว่าเนี่ย มัน recommend เลยตัวนี้ทีเด็ดเลยเขาบอกว่าเป็นเนื้อเนื้อจากอะไรนะ
ปัปเปอร์เดลพาสต้าแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยเนื้อจะเป็นนุ่มเคี่ยวแบบใช้เวลาเคี่ยวเนี่ยหนึ่งวันเต็มๆเพื่อจะให้เนื้อมันนุ่ม
ใช่ อ่า อันเนี้ย
แต่คุณน่ะอด
ไม่กินเลยดิเสียใจผมไม่ทันนะ
ผมเองเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้เองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าได้ได้ได้ แต่นี้เชฟ request มาเลยว่าอร่อยอร่อยมากแล้วแบบว่า
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากผมเคยลองแล้วเคยลองแล้ว
ขายดีมากที่นี่ใช่ไหม อ่าได้ได้ได้พี่
นะครับอาหารทุกอย่าง อร่อย
กะพูดง่ายๆเมื่อกี้ผมคุยกับเชฟแหม่มมาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า signature เลยสิเนี่ยไอชุดตรงหกอย่างเนี่ยใช่ไหม
แนะนำเพื่อนๆถ้าดูอยู่นะครับมาแล้วสั่ง
อ่า ต้องต้องสั่งต้องสั่งอ่า
ตามนี้เลย ว่าแล้วเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยอ่าเริ่มจาก
ชิมดีกว่าพี่ชิมดีกว่าป่ะ เสียเวลา
คุณเนี่ย
อันเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยรสชาติเนี่ย แท้ๆจากเหมือนกินอยู่
เหมือนเหนือ
อ่าเชียงใหม่เลยพี่เออเหมือนเลยรสชาติเหมือนกัน
มาจากเชียงใหม่ แต่แต่ไก่มาจากเชียงรายอ่าได้
ใช่อ่าโอเค
คุณอันนู้น
พร้อมแล้ว
ผมอันนี้
อันเนี้ย ผมต้องกินให้ได้เพราะเชฟบอกว่ามันฟิวชั่นกัน
อาจัดไปมาแล้วเราเริ่มกินกันเลย
มาสิครับพี่รอแล้วรอแล้วรอมานานแล้วช็อตนี้แหละ
อ่า
อ่ะ กินเลย เขาบอกว่าพิซซ่าถ้าเป็นพวกสไตล์ฝรั่งแท้ๆอะพี่พวกอิตาเลียนพวกสเปนอะผมเคยกินนะของสเปนเขาจะบอกว่า ไม่เน้นไม่เน้นพวกซอสกินสดๆเลยอันนี้ก็เหมือนกันพี่เหมือนกัน
อ๋อเรากินอย่างนี้แต่เนี่ย เข้าไปแล้วครบทุกรสเลย คำแรกเนี่ยอร่อย
ครบคือ
มี
อืม
ชีส มีความหอมของเห็ด แล้วก็ น่าจะเป็นแฮมใช่ไหม คุณใส่อะไรให้ผมบ้างเนี่ยอืม
ใช่แฮม มีแฮมด้วยครับพี่เนี่ยแหละ
ต่อไป อ่ะทา นี่เลยนะครับ
ทาโก้ทาโก้
ทาโก้ ทาโก้ผมขออนุญาตใช้มือนะผมล้างมือมาแล้วไม่เป็นไรอ่ะผมให้คุณก่อน
อืม ได้เลยพี่มา ล้างแล้ว ทาโก้ปลาเทมปุระ
ครับ
ฮะ
จัดไป เดี๋ยวดิ
กินกินคนละครึ่งผม
ผมผมรอคุณชิมก่อนไง
ฮะ
ผมผมเห็นคุณไปช่วยเชฟผมก็รอคุณคุณชิมก่อนคุณชอบแกล้งอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
ดี very good
ดีพี่ปลาดีมากเลย
โอเคผมจะชิมจานนี้ ซึ่งชามเนี้ยจานเนี้ยชามเนี้ยคุณทานไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่พี่ อันนี้คือ ที่พี่กินเนี่ย
อ่าเขาเรียกว่า pappardelle พาสต้า
อืม
pappardelle พาสต้า เนื้อนะครับนะครับ
อ่ะเอากินพี่เอาเอาเอา จานนู้นของพี่จานนี้ของผมมาเฮ้อแยกกันไป
อันนี้อันนี้หมูหมูขาหมูผมให้คุณขาหมูเยอรมัน
อ่ะ ขาหมูเยอรมัน
Yes sir
อ๋อลืมเลยดอกไม้ไปไหนวะนี่ เชฟแหม่ม
คุณกินผมกิน ดอกไม้น่ะกินให้ดูด้วย
นี่ เชฟแหม่มบอกกินกับดอกไม้ได้เรื่องจริงผมไม่อำนี่
ดอกไม้ อ่าอ่าอ่า
คู่กันเลยพี่ อืม
อ่าโอเคงั้นผมลองบ้าง
อืม
ดอกไม้นะครับดอกไม้แล้วก็ขาหมูเหมือนกันมีใบไม้ด้วย
เฮ้ยอร่อยพี่อร่อยปะ ดอกไม้ก็อร่อยจริงพี่อันเนี้ย
Very good
กินได้จริงๆกินได้จริงอร่อยรสชาติดีมาก
มีมีความเผ็ดแบบแนวแบบอาหารไทย
อืม
แต่ก็ตัวขาหมูเนี่ยก็จะเป็นแนวขาหมูเยอรมัน
ทอดกรอบมาเลยใช่พี่
อร่อยอร่อยอร่อย
ต่อไปนี่เลย
คุณหยิบนี่ทำไม
<laughs> ผมไม่แทงไม่แทงหรอก
ตกใจหมด
นี่หั่น นี่
นี่คือซี่โครงหมูคุโรโบตะนะครับมันคือหมูดำ
ใช่
มันก็จะมีความพิเศษอย่างที่เชฟพี่แหม่มบอกนะครับความนุ่มความอร่อยของตัวเนื้อเนาะ
ชิมชิม
คำเดียวหมดเลยไหม เอาให้ตากล้องน้ำลายไหลไปเลยไหม
ได้เลย อืม
ไม่หมดยาวไป
<laughs> เนื้อมันนุ่มพี่นุ่มใช่เปื่อย
นุ่มเปื่อย
ชอบตรงเปื่อยเนี่ย
ซอสอร่อยมาก อืมต้องกินกับเครื่องแกงเฮ้ยเครื่องเคียงไม่ใช่เครื่องแกง
เหลืออีกอันหนึ่ง นี่ชิมมาอร่อยหมดเลยนะเนี่ย
ใช่
อันนี้ก่อน
นุ่มมาก
นี
ตากล้อง่ไม่ต้องห่วงผมเก็บกระดูกไว้ให้แล้ว
เนี่ยคุณก็ไปแย่เขา ข้าวซอยข้าวซอย
เข้าซอยไปไหนครับ
ข้าวซอยไงข้าวซอยข้าวซอยเมืองทองมาในนี้ไงมาริมเลคนี่ไง
คุณจะไปไหนล่ะครับ อ๋อครับโอเค
ลืมมาบีบมะนาวก่อนดิ มะนาวดูเชฟแบบใส่ใจมากในการแกะสลัก
ไอ้เนี่ย ต้องมีการบั้งเอาไว้เพื่อทำให้มีความสวยงามไงเราจะแบบกินแบบธรรมดาก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม มันดูว่าบีบมันบีบ
นะครับ
อืม
Breeze Café and Bar เนี่ยเราพิถีพิถันทุกทุกอย่างอยู่แล้ว
ผมกินนี่ก่อนแล้วผม
เนาะ เฮ้ย
อยากกินข้าวซอยเลย
ตักมามั่งสิ
ฮะ
ตักมามั่งสิ
พี่กินนู่นไปแล้ว
ไม่ค่อยได้ไปเหนือช่วงนี้ตักมามั่งสิ
พี่กินนู่นอยู่แล้วไง แม่พี่ก็อยู่เหนือ เดี๋ยวผมกินนี่ก่อน
ครับ
อืม
สมมติจะกินคนเดียว
อันนี้ผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะ รสชาติเขาเข้มข้นมากเลย
กลมกล่อมไหมกลมกล่อมไหม
อืมเข้มข้นจริงไอพี่ลองชิม เข้มข้นจริง อันนี้ยังไม่ได้ใส่พริกใส่อะไรเลยนะ
ต้องใส่เลย
อืม
อ๋อผม
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่แม่งเข้มข้นว่ะ
ผมตักเนื้อไก่นะครับนิดนึงก่อนอ่านี่เป็น
ดูความข้นนะนะ
เนื้อไก่
ข้นมากพี่ข้นมาก
แอะ
ทำไมไปยั่วเขาอีกอะเนี่ยเราใส่ยั่วเนี่ย
มันก็ต้องนิดนึงนะครับ
ไก่ไก่ที่เขาบอกว่าไก่ออร์แกนิก
ไก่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 
ไก่ออร์แกนิกจากเชียงราย หมักพิเศษไงที่เชฟบอกอะ เนื้อไก่นุ่ม ใช่พี่ นุ่มจริง
ก็ชิมกันไปเป็นที่เรียบร้อยหกเมนูตรงนี้ที่ทาง Breeze Café and Bar
ใช่พี่
นะครับ จัดมาให้เรา
อร่อยอร่อยถือว่าอร่อยอร่อยทุกเมนูเลย
ลองชิมกัน วันนี้ก็ร้านเนี่ย
อืมอยู่ตรงไหนพี่
Breeze Cafe and Bar เนี่ยตั้งอยู่ใน Impact Lakefront นะครับอยู่ตรงทะเลสาบนี่แหละนะครับเป็นโซนใหม่ของของของทาง
อืม
Impact นะครับจะอยู่ติดกับ
เนี่ย Impact
โกคาร์ท
ใช่
นะครับเข้ามาเนี่ยจะเจอตรงนี้เป็นร้านแรกเลย Breeze Cafe and Bar
เลี้ยวซ้ายมา เลยบิ๊กคาเฟ่บาร์เนี่ยพี่
ปุ๊บโซนใหม่เห็นหรือยัง รับจัดเลี้ยง
เพีย โซนเพียเขาเรียกโซนเพียใช่พี่
ใช่ สามารถจัดเลี้ยงนะครับ
มันเป็นโซนลอยน้ำอ่ะใช่ไหม
แบบ พาบริษัทมา
ชิลๆเลยพี่
พาบริษัทมาเลี้ยงตรงนี้ได้ไหม
อืม ได้พี่เขารับจัดเลี้ยงด้วยเขารับรับทุกอย่าง
จัดงานแต่งได้ไหม
อย่างร้าน ได้พี่อย่างร้านเขาเนี่ยมีโซน indoor กับ outdoor นะข้างในกับตรงที่เรานั่งกินอ่ะเป็นโซนโซน outdoor
คุณทำไมคุณรู้รู้เยอะจังอยากจัดงานที่เนี่ยอีกรอบไหมจัดแต่งงาน
ผมต้องจัดแล้วล่ะงานเลี้ยงงานอะไรในปีใหม่ไงเนี่ยจะปีใหม่แล้วจัดเลยเดี๋ยวเลี้ยงเลยพี่เออ
ได้ดีมาก บอกเจ้านายเราเลย
แต่ต้องโทรจองเขาก่อนนะเขานัดโทรจองล่วงหน้าได้เลย
นะ
ก็เนี่ยร้านนี้ก็เดี๋ยวโอเค โซนเนี่ยโซนเนี่ยพี่รู้ว่า Impact Lakefront เนี่ย ที่เรามาร้านเนี่ยร้านแรกนะ Big Cafe Bar ร้านแรกนะเดี๋ยวเราจะไปอีกร้าน
ครับ
มีหลายร้านนะตรงนี้พี่เนี่ยมีอีสานจิ้มจุ่มอีกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทางร้านนู่นร้านญี่ปุ่น
ร้านอาหารญี่ปุ่น
มีร้านอาหารซีฟู้ดเปิดใหม่อีก
สองร้านนี้นี่ผมยังไม่เคยไปเดี๋ยวคราวนี้ก็ต้องคุณเป็นคุณเป็นคนแนะนำผมละ
อ่า ใช่ โอเค
สำหรับสำหรับ Breeze Café and Bar นะครับก็เปิดนะครับทุกวันไม่มีวันหยุด สิบเอ็ด สามสิบ จนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ใช่เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน
ใช่ยาวๆไปเลย
เปิดยาวๆเลยพี่ผมเนี่ยบอกได้เลยตอน
มีทั้งอาหารเครื่องดื่มมีดนตรีสดด้วย
ตอนที่เรามาเนี่ยเรามาตอนประมาณสักเที่ยงไง
เรารีบมาก่อนเราเราจะมากินของอร่อยเราต้องรีบมาก่อน
แต่ถ้าตอนเย็นเนี่ยพี่ ถ้าจะทีเด็ดเลยตอนเย็นเขาบรรยากาศดีมากมีเรือมีเรือล่องด้วยเห็นไหมเขาจะมีเรือเห็นป่ะบรรยากาศมีเรือนั่ง
อันนี้อันนี้ซื้อไว้เอง
ของร้านเขาเนี่ยพี่
อ๋อนึกว่าซื้อไว้เอง
ล่องได้เลยบรรยากาศเขาจะดีตอนเย็นๆเนี่ยพี่ไฟติด โอเคงั้นเดี๋ยว ร้านนี้เราพอก่อนนะพี่เดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นนะ
ได้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากินกันต่อแล้วเดี๋ยว
อ่ะโอเค
เอาทีมงานเรามากินด้วยแล้วเดี๋ยวย้ายไปอีกร้านหนึ่งดูซิว่าเมนูต่อไปที่จะกินเนี่ยคุณจะนำเสนออะไรผม
ได้ได้